สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ไม่ต้องไปตามมากสงครามฮามาสอิสราเอลแล้วก็ยูเครนกับ รัสเซียนั้นจะจบลงอย่างไร เป็นเรื่องของการเจรจาของอเมริกาที่พยายามจะหยุด แล้วก็มา scope อยู่ที่สงครามการค้านะครับ tariff reciprocal tariff ที่หยุด postpone ไป เก้าสิบ วันจะสิ้น ประมาณต้นเดือน เจ็ด ส่วนของจีนนั้นไม่ได้หยุดก็เดินต่อไปก็จะเจรจาอย่างไรอยู่ที่ทรัมป์ นั้นเพราะสีจิ้นผิงคงไม่ได้โทรหาทรัมป์แน่นอนอย่างที่เจ้าหน้าที่จีนบอกแล้วไม่มีการเจรจาตกลงโทรพูดคุยกันอยู่ที่อเมริกาจะลด ลงมาอย่างไรจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพราะมีผลกระทบกับ supply chain และทุกอย่างที่ไม่ได้เตรียมตัวมาขึ้นภาษีไปอย่างรวดเร็วนั้น กระทบกับ supply chain ในอเมริกาปัญหาที่อเมริกามีทันทีร้านค้าต่างๆ ห้า ร้านใหญ่ Hallmark เอย Target เอย Macy's เอยและอีกสองแห่งที่เป็นใหญ่ๆนั้นขาดแคลนวัตถุดิบ การขาย supply chain นั้นไม่มีทำให้ทุกคนตุนสินค้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เพราะมันแพงขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดและบางอย่าง สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นแน่นอนครับ เกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็คอมพิวเตอร์ชิปต่างๆ ถึงได้ postpone กันไปก่อน ว่าจะอย่างไรอย่างที่ทำได้แถลงได้ทำให้หุ้น rebound แต่ยังไม่น่าไว้วางใจครับ เพราะยังไม่รู้จะเจรจาเมื่อไหร่ และการซื้อเวลาไปจีนก็จะกระทบถึงแม้จีนจะกระทบแต่อเมริกาจะหนักกว่า อย่าลืมว่า supplier supply chain ต่างๆ จะขาดแคลนถึงแม้จะปั๊มไหลเข้าไปตลอดก่อน เก้าสิบ วันของประเทศอื่นๆนั้น ก็ไม่เพียงพอเท่ากับที่จีนส่งไปอเมริกาถึง สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของการสงครามการค้า เรากลับมาดูให้ดีนะครับ ถึงแม้และแบงก์อเมริกาถึงได้บอกมาออกมาแล้วครับ ตลาดหุ้นอเมริกาไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็ดอลลาร์ด้วยจะ weak ก็เกิด sell ดอลลาร์แล้วก็หุ้นไปเข้าสู่อะไรนะครับ ถ้า แบงก์อเมริกาแนะนำอย่างนี้แบงก์อื่นๆแล้วครับที่เดินตามและโบรกเกอร์มีหรือครับ เหมือนแต่ เจ พี Morgan Goldman Sachs ก็ออกมาแล้วทั้งนั้น เพราะโอกาส recession สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคต สิบสอง เดือนข้างหน้า เรื่องสงครามการค้าก็จะกระทบกับเศรษฐกิจ และเฟดนั้นที่จะลดดอกเบี้ยนั้น ก็มันค่อนข้างยุ่งยากมาก เพราะจะดูเรื่องของสงครามการค้าจีนมีผลกระทบ กับภาวะเงินเฟ้ออย่างไรและเศรษฐกิจโลกอย่างไรฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับ ดอลลาร์จะเสื่อมลงไป ถึงได้มีที่ปรึกษาครับสตีเวน เวราดนั้น ต้องการให้ดอลลาร์อ่อน และต้องการให้ yield bond อ่อนด้วย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คนที่ขายจะมีญี่ปุ่นเป็นผู้ถือหุ้นระดับหนึ่งตอนนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง trillion ยู เอส ดอลลาร์จีนนั้นจาก หนึ่งจุดสาม เหลือแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เท่านั้นเอง ขณะที่ซาอุดิอาระเบียอันดับสาม หกแสนล้านดอลลาร์นั้น สามแรงแข็งขันถ้าขายทั้งบอนด์ทั้งดอลลาร์อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือภาพนะครับ จึงทำให้สกอตต์เบสเซตและทรัมป์ถึงต้องหยุดคิด เพราะอย่าลืมครับความเสื่อมค่า เพราะมีความต้องการเงินสาม trillion ยู เอส ดอลลาร์ในปีนี้ถึง due ซึ่งอาจจะเป็นเป็นสัญญาณทำให้เกิด default เกิดขึ้นในอเมริกา ปีนี้ สาม ล้าน ปีหน้า สอง ล้าน trillion รวม ห้า ล้าน trillion ปั๊มออกมาขายไม่ได้เหรอไม่มีผู้ซื้อมีแต่จะระบายออก นี่คือภาพมอนิเตอร์ ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ ดอลลาร์จะอ่อนลง คนที่เป็น bond yield ทั้งหลาย ต้องขายออกทั้งดอลลาร์ทั้งบอนด์และไปสกุลอื่น จะไปไหนล่ะครับ จะเป็นทองคำหรือจะเป็นบิตคอยน์ที่ทรัมป์จะบอกว่าเอามาเป็นแทนทุนทุนสำรองระหว่างประเทศ เพราะอเมริกาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมา ปั๊มยอดออกมาเรื่อยๆ และใช้ประชานิยมทำให้หนี้สาธารณะเพิ่มสูง เฉพาะดอกเบี้ยนะครับ พี่ yield bond อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเฟดอยู่เนี่ยทำให้จ่ายค่าดอกเบี้ยต่อปีหนึ่ง trillion ยู เอส ดอลลาร์นี่คือปัญหาหนักหน่วง จึงได้เป็นโอกาสของประเทศอื่นๆ สบายมากในการที่จะระบายออกและเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เหมือนกับที่จีนระบายออก ตั้งธงนั้นทำไรจีนยากครับซาอุดิอาระเบียผลิตรถ อี วี นะครับที่ซาอุดิอาระเบียร่วมกับ บี วาย ดี อารามโกผลิตใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าแทนสัญญาจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันนะครับที่เทสลาจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในอนาคต สาม ปีถึง ห้า ปีข้างหน้า ขณะที่ Toyota Lexus ก็ไปผลิตในเซี่ยงไฮ้เป็นรถอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับ โดย Toyota หกร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นก็จะผลิตขึ้นมาเห็นไหมครับ อุตสาหกรรม อี วี จีนครองโลก ยากมากท่านอเมริกาจะตามอย่างไร นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่ชี้ชัดให้เห็นภาวะเศรษฐกิจโลกนั้น สงครามยิ่งยื้อนานยาวในเรื่องของ tariff จะทำให้อเมริกาเพลี่ยงพล้ำจะรีบเจรจาตกลงอย่างไรเท่านั้นเอง โดยภาพรวมมอนิเตอร์นะครับ เก้าสิบ วันในเดือนเจ็ดก็จะครบ และก็ของจีนยังไม่รีบเจรจาก็จะเดินไปเรื่อยๆ แต่จีนก็ได้แอบลด ดอกภาษีเรื่องของ tariff กับอเมริกาลงมานะครับ ไม่ได้เก็บ ร้อยยี่สิบห้า เฉพาะช่วงชิป supply chain เห็นไหมครับ เพราะมีความต้องการจีนต้องการให้ชิปต่างๆ โน้ตฮาวใหม่ๆเข้าไป และจีนจะได้ศึกษาแต่จีนผลิตได้เองอยู่แล้วนะครับ นี่คือปัญหาหนัก ฉะนั้นเรื่องของควอนตัม เอ ไอ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ใหญ่ๆ จีนไม่เกิน สาม ปีเขาสามารถผลิตได้ นี่คือสิ่งที่สุดยอดของคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ที่อเมริกาเขากลัวมาก ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยครับ สงครามชิป supply chain เอ ไอ นี้ จีน DeepSeek เกิด ตอนนี้เกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับอาลีบาบา เอ ไอ ก็ได้หัวเว่ย เอ ไอ ก็มีมาแล้ว เห็นไหมครับ คู่แข่งอเมริกานี่ จีนทั้งนั้นแหละครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ ฉะนั้นในแถบอาเซียน Southeast Asia เป็นฐานผลิตที่ diversify มาถึง supply chain รวมทั้งประเทศไทยด้วย ได้ประโยชน์แน่ ๆ เรื่องของชิป supply chain เอ ไอ ตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร อเมริกาจะถูกถล่มทลายและกลับมาใน emerging market กับยุโรปนั้น สกุลยุโรปจะมาแทนดอลลาร์ในอนาคตใน ห้า ปีข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วเรื่องของบิตคอยที่กำลังใช้กันอยู่ จีนนั้นใช้ดิจิตอลหยวนนะครับ เทรดการค้า ใช้เวลาเร็วมากแค่ หนึ่ง นาที สิบ วินาที ลดต้นทุนไปตั้ง สี่ เท่า มีหรือครับตะวันออกกลางไม่เอาเรื่องขายน้ำมัน แล้วก็ใช้ดิจิตอลหยวน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดเห็นชัดเจน จีนพัฒนาไปอย่างเงียบๆและรวดเร็วมาก แม้แต่สายการบินก็ผลิตได้ นี่คือคู่แข่งของ Boeing และ Airbus ทั้งนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่ของ Global Rights ที่ผมศึกษาและรวบรวมอ่านมา แม้แต่ในของบูมเบิร์กไแม้แต่ในของอเมริกาทุกอย่างในการรวบรวมนั้น ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น บี ซี นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดที่ผมศึกษาและติดตามตลอด ถ้าชอบใจก็ติดไลค์กดไลค์กดแชร์ติดตามกันดูต่อไปนะครับ ฉันเป็นจังหวะ opportunity แล้วครับสำหรับตลาดหุ้นไทย ถ้าการเมืองจะเป็นอะไร จะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็เป็นเรื่องของการเมือง เรามาดูเรื่องการบริหารลงทุนให้ดีนะครับฉะนั้นทองคำนั้นจะเป็น safe haven ต่อไปเรื่อยๆ จะจบสิ้นเมื่อไหร่ เมื่อสงครามตกลงกันได้ ทองคำก็จะถูกถล่มทลายระหว่างทรัมป์กับประเทศจีนนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์สำหรับทองคำที่ผมชี้ให้เห็น กลับมาดูให้ดี asset allocation นะครับ ไหลเข้ามา emerging market แล้วก็ในยุโรปตลาดทุนตลาดหุ้นแน่นอน และในสกุลเงินยูโร แล้วก็ทำให้สกุลแถบนี้ทั้งหมดที่จะแข็งค่าขึ้นรวมทั้งค่าเงินบาทด้วย ดอลลาร์จะอ่อนลงไปเรื่อยๆ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นเก็บ สะสมหุ้นที่กำลังถูก short sell ลงมา โดยกองทุนประเทศหรือต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดี ก็เป็น opportunity สำหรับ investment long term fund ทั้งหลายนะครับ ที่จะ private wealth private fund ซื้อให้ดี กลุ่ม banking สุดท้ายเชื่อว่ากนงหรือ Central Bank แถบนี้ทั้งหมดจะลดดอกเบี้ยเหมือนจีนนะครับ ลดดอกเบี้ยลงมาและกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบของประเทศจีน สร้าง consumption consumer ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จาก สามจุดห้า จะขึ้นไปเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอน พึ่งพาตนเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด และทำให้ประเทศแถบนี้ทั้งหมดจะ follow จีนต่างๆ ฉะนั้นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์ไฮไลท์นะครับ consumption consumer ก็ดีจะเติบโต และการสร้าง infrastructure ทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นก็คือกลุ่มปูนใหญ่อยู่ดี นั่นคือภาพมอนิเตอร์ แล้วก็ใช้โรงไฟฟ้าเพื่อผลิตอุตสาหกรรมพลังโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มและอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ก็ต้องใช้กลุ่ม sector พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดก็คือเก็บ banking เก็บของกลุ่มโรงไฟฟ้า เก็บของกลุ่ม healthcare เพราะยิ่งขึ้นภาษี ยาขึ้นไปก็ยิ่งอันตรายกับประเทศอเมริกาเองเพราะจะใช้ของแพงขึ้นทั้งนั้นทั้งยาทุกชนิดนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดฉะนั้นอย่าลืมนะครับเก็บให้ดีสะสมให้ดีและเล่นรอบ Take Profit ของกลุ่ม Tech Stock Technology ก็คือ Delta Qualcomm HANA เค ซี จะจำขึ้นในธุรกิจโมเดล เอ ไอ ที่ Delta ลงทุนไปห้าร้อยล้านเหรียญเมื่อปีที่แล้วก็จะส่งผลทางบวกกับในสิ้นปีนี้หรือปีหน้าแม้แต่ HANA กับ เค ซี อี แล้วก็ Qualcomm เช่นเดียวกันก็ต้องไปธุรกิจ เอ ไอ เพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะเติบโตอย่างใหญ่หลวงมาก เอ ไอ สามปีห้าปีจากนี้เป็นต้นไปหุ้น sector เหล่านี้แล้วก็จะจ้ำก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นแล้วครับศึกษารวบรวม ไปด้วยกันนะครับที่ผมจะให้ข้อมูลคอมเมนต์เลือกการลงทุนให้ดีครับสวัสดีครับ